สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สาม สิงหาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์เที่ยงนี้ขอเสนอเหยี่ยวตกลง หกสิบห้า บวกอีก สิบห้า ล้านยูโรในการปล่อยรามอส งานนี้ผีมองตาปริบๆนะ โดยทางเบนฟิก้าเตรียมตอบตกลงข้อเสนอมูลค่ารวมแล้วกว่า แปดสิบ ล้านยูโร ที่ทางเปแอสเชยื่นซื้อกอนซาโร รามอส เมื่อคืนที่ผ่านมาโดยวันพุธที่ผ่านมามีการรายงานข่าวจากทางเล็กคอร์ดนะฮะ ออกมาเปิดเผยนะว่าก่อนที่ทางปารีสแซงต์แชร์แมงดำเนินการยื่นข้อเสนอมูลค่ารวมแล้วกว่า แปดสิบ ล้านยูโร โดยแบ่งเป็นเงินการันตี หกสิบห้า ล้านยูโร บวกกับโบนัสตามเงื่อนไขผลงานอีก สิบห้า ล้านยูโร เพื่อแลกกับกองหน้าไว้สองปีนี้ ล่าสุดในคืนเดียวกันของทางเอโบราสื่อกีฬายักษ์ใหญ่ของโปรตุเกสยืนยันข้อเสนอดังกล่าวเป็นเรื่องจริง แถมมีแนวโน้มที่เหยี่ยวลิสบอนจะตอบรับและก็ดำเนินการขั้นต่อไปวันพฤหัสบดีนี้ โดยเขาได้บอกว่าทีมงานเจรจาเบนฟิก้าได้รับข้อเสนอและทำการประเมินก่อนจะพิจารณานะว่าเป็นจำนวนที่น่าพอใจ ซึ่งหลังจากนี้จะอนุญาตให้เปเชเข้ามาหารืออย่างเป็นทางการทันที โดยคาดการณ์กันว่าทุกอย่างจะดำเนินการไปแบบรวดเร็ว ซึ่งมีแนวโน้มจบลงภายในช่วงพฤหัสบดีที่ถึงนี้ ซึ่งงานนี้รามอสเหลือสัญญาเพียงแค่สองปี แถมที่ผ่านมามีแนวโน้มไม่ขยายออกไป และจากการประเมินข้อเสนอล่าสุดของ เปแอสเช ทำให้ทางสื่อโปรตุเกสนั้นเชื่อได้เลยว่าการย้ายทีมนักเตะนั้นใกล้จะลงเอยในช่วงเร็ววันนี้ทางด้านของนักเตะเองก็ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับสัญญาส่วนตัว เพราะสื่อฝรั่งเศสเปิดเผยนะว่ารามอสตกลงสัญญา ห้า ปีล่วงหน้าไปก่อนหน้านี้แล้ว โดยก่อนหน้าไว้สองปีรายนี้ทำผลงานได้ดี โดยช่วงซีซั่นที่ผ่านมาลงสนามให้กับทางเบนฟิก้าไปทั้งสิ้น สิบเจ็ด เกมจากทุกรายการ สอยตาข่ายได้มากถึง ยี่สิบเจ็ด ประตูกับอีก สิบสอง แอสซิสต์ในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้นะผมก็เห็นเปเชสนใจนะฮะ บวกเอาบวกเอา พอแมนยูจะสนใจบ้าง งานนี้ไม่ยอมขายสักที เรามาดูข่าวจอมานกันครับ เอาได้ยังไง แมนยูตาลุกเป็นไฟ กาลาเจรจาไก่ค่าตัวเอ็นดอมเบเล่นะ โดยกันนี้กาลาตาสลายเจรจาสเปอร์นะฮะ เพื่อจะหาข้อตกลง เรื่องของค่าตัวตองกีเอ็มเดมเบเล่ โดยกันทางสกายสปอร์ตรายงานข่าวแต่ว่ากาลาตาสลายเนี่ยให้ความสนใจกองกลางไว้ฉกเปียรายนี้ และก็มองเป็นทางเลือกแดนกลางหลังจากที่สโมสรดังตุรกีล้มเลิกการเจรจากับทางเรอันโดปาริเดชไปก่อนหน้านี้แล้ว โดยสื่ออังกฤษระบุเลยแต่ว่าการาตาสลายนั้นกำลังเจรจาท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งส่วนสำคัญคือค่าตัวของมิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสที่เป็นตัวชี้วัดนะว่านักเตะจะได้ย้ายไปตุรกีหรือไม่ในครั้งนี้โดยฤดูกาลที่ผ่านมาเอ็นดอมเบเล่นั้นย้ายไปเล่นที่นาโปลีด้วยสัญญายืมตัว โดยนักเตะลงสนามให้กับทางแชมป์เซเรียอาทั้งหมด สามสิบ เกม โดยสถานการณ์ตอนนี้เชื่อได้เลยว่าไก่เดือทองเนี่ยพร้อมที่จะเปิดทางขายเอ็นดอมเบเล่ออกจากทีมแล้ว หลังจากนักเตะไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมในช่วงปรีซีซั่น กระนั้นเองทุกอย่างต้องอยู่ในกรอบราคาที่ทีมดังของลอนดอนต้องการในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร งานนี้แมนยูยังไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่นัก เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ รออีก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เผยเหตุผลแมนยูยังไม่เปิดตัวราสมุส ฮอยลุน โดยสื่อเมืองแมนเชสเตอร์ระบุเลยว่าแมนยูจะยังไม่มีการแถลงการข่าวเปิดตัวราสมุส ฮอยลุนว่าที่กองหน้าคนใหม่ในเร็ววันนี้ แม้เจ้าตัวจะเดินทางมาตรวจร่างกายกับสโมสรแล้วก็ตามทีโดยฮอยลุนนั้นบินมาถึงเมืองแมนเชสเตอร์ตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมา และเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายหลังจากที่ทางอตาลันตาต้นสังกัดในเซเรียอาตกลงขายเขาให้กับทางแมนยูด้วยค่าตัวก้อนโตอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์หรือราวประมาณ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท กระทั่งล่าสุดเมื่อวันพุธที่ผ่านมาผีแดงเองนั้นก็ยังไม่ได้มีแนวโน้มประกาศการเซ็นสัญญากับศูนย์หน้าในวัย ยี่สิบ ปีอย่างเป็นทางการ โดยในกรณีนี้มีกระแสข่าวเผยว่าสตาร์ทีมชาติเดนมาร์กเข้ารับการตรวจร่างกายเมื่อวันก่อนในขั้นตอนเท่านั้นนะฮะ และเขาจะต้องตรวจเช็คร่างกายอย่างละเอียดเพิ่มเติมวันพุธที่ถึงนี้ จึงทำให้ข่าวในการประกาศล่าตัวนั้นล่าช้าในขณะนี้ ซึ่งด้านแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวระบุว่าอันที่จริงตามกำหนดการเดิมฮอยลุนนั้นมีกำหนดในการพบปะกับแฟนบอลในวันพุธรวมทั้งน่าจะมีการทำกิจกรรมพร้อมจะเซ็นสัญญาวันเดียวกันนี้เลย แต่ว่าผีแดงตัดสินใจเลื่อนกำหนดการทุกอย่างออกไป เพื่อจะให้เวลากับการตรวจร่างกายของหงหอกสัญชาติโคนมอย่างเข้มข้นที่สุดในขณะนี้ ซึ่งต่อกรณีดังกล่าวสื่อเมืองแมนเชสเตอร์ได้เชื่อได้เลยว่าแมนยูจะเลื่อนการประกาศในการเซ็นสัญญาเปิดตัวกับศูนย์หน้าคนใหม่ออกไปอีกสามวัน แม้ขั้นตอนการตรวจร่างกายจะไม่มีอะไรน่าเป็นกังวลใจก็ตามที โดยฮอยลุนนั้นน่าจะเป็นสมาชิกใหม่ของทีมโอลด์แทฟฟอร์ดอย่างเป็นทางการในช่วงสุดสัปดาห์ก่อนหน้าที่สโมสรมีคิวลงเล่นในเกมอุ่นเกลือกับทางบรองในรังของตนเองในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ เป็นว่างานนี้เตรียมรอดูได้เลยนะฮะภายในช่วง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้ต้องได้เห็นว่ารัสมุส ฮอยลุนอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ บาเยิร์นอย่าตกใจแฉอัลฮิลาลพร้อมทุ่มปาดหน้าฉกแฮร์รี่เคนไปร่วมทีมนะ โดยการที่ทีมทอล์กสื่อลูกหนังแสดงความเชื่อว่าอัลฮิลาลทีมมหาเศรษฐีของลีกซาอุดิอาระเบียพร้อมทุ่มเงินเป็นสถิติโลกในการซื้อแฮร์รี่เคนก่อนหน้าทีมสเปอร์ไปเสริมทัพแม้ว่าทางบาเยิร์นมิวนิกจะเจรจากับทางไก่ทองอย่างเป็นทางการแล้วแต่ทั้งสองฝ่ายนั้นยังตกลงค่าตัวเรื่องเงินกันไม่ได้ในครั้งนี้ โดยทางบาเยิร์นเดินเกมทาบทามเคนอย่างจริงจังโดยทางแยนคริสเตียนดริเซน ซี อี โอ กับทางเอริกเซเป้ผู้ในการเทคนิคบินไปที่ลอนดอนเพื่อถกกับทางแดเนียลเรวีท่านประธานทีมสเปอร์ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในครั้งนี้โดยมีการเปิดเผยได้ว่าเสือใต้ยื่นข้อเสนอขอซื้อเคนสองรอบแล้วในราคา หกสิบ ล้านปอนด์หรือราว สองพันหกร้อยห้าสิบแปด ล้านบาทบวกกับค่า add-on ก่อนจะเพิ่มตัวเลขเป็น เจ็ดสิบ ล้านปอนด์หรือราว สามพันหนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านบาทและยังโดนไก่เดือทองเซโนเนื่องจากพวกเขาหวังได้ค่าตัวตอบแทนเฉียด หนึ่งร้อย ล้านปอนด์หรือราว สี่พันสี่ร้อยสามสิบ ล้านบาทในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามคาดกันว่าแชมป์บุนเดสลีกาจะกลับมาเพิ่มข้อเสนอการคว้าตัวเคนด้วยสถิติค่าตัวนักเตะที่แพงที่สุดของทีมแต่ด้วยเหตุที่ดีลยังไม่ลุล่วงทีมทอล์กได้ระบุเมื่อวันที่สองสิงหาคมนะว่าอัลฮิลาลอาจจะใช้โอกาสในการนี้ทุ่มเงินในการคว้าเคนเช่นกันเนื่องจากพวกเขากำลังล่าตัวหัวหอกชั้นยอดหลังจากพลาดได้เอ็มบัปเป้ไปแล้วแม้จะยอมจ่ายค่าตัวนักเตะเป็นสถิติโลกอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทให้กับทางปารีสแซงต์แชร์แมงแต่ดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสไม่ต้องการจะย้ายไปเล่นในตะวันออกกลางในครั้งนี้ หลังรับประทานแห้วชวดได้ตัวหอกเลือดน้ำหอมรายนี้อัลฮิลาลก็หันไปหาวิกเตอร์โอซิเมนโดยการเสนอค่าตัวนักเตะให้นาโปลีหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์หรือราว ห้าพันสามร้อยสิบหก ล้านบาทแต่ไม่วายถูกแชมป์เซเรียอาใส่หัวเช่นกันเนื่องจากพวกเขาหวังรับทรัพย์สูงกว่านั้นหลังเห็นเม็ดเงินที่ทีมจากทางซาอุดิอาระเบียพร้อมจ่ายเพื่อจะเซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้ด้วยเหตุนี้สื่อเจ้าดังกล่าวจึงมองว่าเสือใต้จะโอเอไม่ได้เด็ดขาดแล้วหากต้องการศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษไปร่วมทีมเนื่องจากทางอัลฮิลาลนั้นมีสิทธิ์ทาบทามซื้อเคนในราคา สองร้อย ล้านปอนด์หรือราว แปดพันแปดร้อยหกสิบ ล้านบาทที่จะเป็นสถิติโลกใหม่แทนที่ค่าตัวของเนย์ม่าร์ที่ เปแอสเช ฉุดเขามาร่วมทัพในปี สองพันสิบเจ็ด และอาจทำให้เบรวี่ตาลุกเปิดฉากเจรจากับทีมเศรษฐีน้ำมันแทนทีมจากเมืองเบียร์ในครั้งนี้ก็เป็นได้และที่สำคัญโปรลีกของซาอุดิอาระเบียแต่งตั้งไมเคิลเอเมเรโนอดีตผู้ในการฟุตบอลของเชลซีและก็โมนาโกให้รับตำแหน่งดังกล่าวของลีกเช่นเดียวกันซึ่งบิ๊กลูกหนังชาวไนจีเรียจึงมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับวงการลูกหนังชาวอังกฤษนะ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงงานนี้เปดรี้ย้ำไม่คิดจะย้ายจากทางบาร์เซโลนาหรอกนะ โดยงานนี้นะผมทางเปดรี้นะฮะมิดฟิลด์วัย ยี่สิบ ปีของทางบาร์เซโลนายืนยันว่าเขาอยู่กับสโมสรในฝันแล้วและยังต้องเล่นกับทีมอาซูกราน่าไปอีกหลายปีโดยเปเรโดกอนซาเรสโปรเปสเปดี้มิดฟิลด์วัย ยี่สิบ ปียืนยันแล้วว่าเขาไม่มีความคิดที่จะย้ายออกจากสโมสรในฝันอย่างบาร์เซโลนาท่ามกลางข่าวเชื่อมโยงกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงที่สนใจในการเซ็นสัญญากับเขาเช่นเดียวกับทางอุสมานเดเบเล่ตามการบริการจากทางบราบากราเดีย ผมไม่ทราบข้อเสนอสำหรับสำหรับผมเลยนะ หลายสิ่งหลายอย่างต้องเกิดขึ้นเพื่อจะให้ผมออกจากสโมสรแห่งนี้ ผมมองว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้อย่างยิ่ง บาร์ซ่าเป็นสโมสรในฝันของผม และผมต้องการอยู่ต่อไปอีกหลายปีข้างหน้านี้ เปดรี้เองยังแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการปรับปรุงผลงานของตนเองกับบาร์เซโลนาในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงในครั้งนี้ด้วย โดยปีที่แล้วผมต้องทำสิบประตูกับอีกสิบแอสซิสต์ผมไม่สามารถทำมันได้ เมื่อผมกลับมาจากช่วงวันหยุด ชาบีบอกกับผมว่าปีนี้ผมต้องทำให้ถึงเป้าหมายเหล่านี้ให้จงได้นะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับ ขอบคุณทุกคนตามชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ